بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد สลามและความสันติสุขจงประสบแด่ท่านผู้ฟัง ทุกท่านที่เคารพรักนะครับวันนี้เราจะมาติดตามตอนที่หกเกี่ยวกับเรื่องราวความสำคัญในการศึกษาชีวประวัติของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพี่น้องครับถ้าเราเทียบในบรรดาผู้ยิ่งใหญ่แล้วก็ไม่มีคนใดเทียบได้ แต่ทว่าท่านกลับยืนยันว่าท่านเป็นเพียงบ่าวคนหนึ่งของอัลลอฮ์ดังที่ถูกระบุไว้ในหลายโองการเช่นซูเราะตุลอิสราอายะที่หนึ่งอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมซุบฮานัลลซีอัสราบิอับดิฮิไลลัมมินัลมัสยิดิลฮารอมอิลัลมัสยิดิลอักศอลลซีบารักนาฮาวละฮูลินุริยะฮูมินอายาตินา อินนะฮูฮุวัสซะมีอุลบะซีรความว่ามหาบริสุทธิ์แด่อัลลอฮ์ผู้นำพาบ่าวของพระองค์เดินทางยามค่ำคืนจากมัสยิดอัลฮารอมสู่มัสยิดอัลอักซอ ซึ่งเราให้บริเวณรอบๆมีความจำเริญเพื่อเราจะให้เขาได้เห็นบางส่วนจากสัญญาณของเรา แท้จริงพระองค์ทรงได้ยินและทรงเห็น และในหะดีษเกี่ยวกับการ ขึ้นชั้นฟ้าของท่าน ได้ยืนยันถึงสถานะความเป็นบ่าวของท่านทั้งนี้เพื่อมิให้ผู้ที่เดินตามแนวทางของชาวคริสต์ได้นำท่านออกจากความเป็นบ่าว และมีความลุ่มหลงในตัวท่านดังที่พวกเขาลุ่มหลงในตัวของอีสา ดังนั้น ทั้งที่มีการกล่าวถึง ลักษณะพิเศษของท่านก็ยังได้ยืนยันหนักแน่นว่าท่านเป็นเพียงบ่าวของอัลลอฮ์ ดังที่ในซูเราะห์อัลอิสราอายะที่หนึ่งซุบฮานัลลซีอัสราบิอับดิฮิไลลัมมินัลมัสยิดิลฮารอมอิลัลมัสยิดิลอักศอลลซีบารักนาฮาวละฮ์ ลินูริยะฮูมินอายาตินาอินนะฮูฮุวัสซะมีอุลบะซีรความว่ามหาบริสุทธิ์แด่อัลลอฮ์ผู้นำพาบ่าวของพระองค์เดินทางยามค่ำคืนจากมัสยิดอัลฮารอมสู่มัสยิดอัลอักซอซึ่งเรา ให้บริเวณรอบๆมีความจำเริญเพื่อเราจะให้เขาได้เห็นบางส่วนจากสัญญาณของเราแท้จริงพระองค์ทรงได้ยินและทรงเห็น พร้อมกันนั้นหากอัลกุรอานจะใช้สำนวนว่านำพาศาสนทูตของพระองค์เดินทางก็ย่อมถูกต้องแต่ทว่าในโองการนี้ยังคงใช้คำว่าเป็นบ่าว เพื่อยืนยันสถานะ ของความเป็นบ่าว ซึ่งนี่เป็นการยกเกียรติของท่านและเกียรติของมวลมนุษย์ ดังโองการที่ว่า อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรรจีม กุลอินนามะอะนะบะชะรุมมิสลุกุมยูฮาอิลัยยะอันนะมาอิลาฮุกุมอิลาฮุวาฮิดฟะมันกานะยัรจูลิกาอะร็อบบิฮิฟัลยะมัลอะมัลันศอลิฮะวะลายุชริกบิอิบาดะติร็อบบิฮิอะฮัดะซูเราะตุลกะฮฟีอายะที่หนึ่งร้อยสิบความว่า จงกล่าวเถิดโอ้มุฮัมมัดแท้จริงฉันเป็นมนุษย์เยี่ยงพวกท่าน โดยมีโองการมายังฉันว่าแท้จริงพระเจ้าของพวกเจ้านั้นองค์เดียว ดังนั้นผู้ใดต้องการพบกับพระองค์เขาจงประกอบความดีและอย่าได้ตั้งภาคีต่อผู้ใดในการเคารพภักดีต่อพระองค์ ในโองการนี้ได้กล่าวเน้นย้ำสถานะอุบูดียะห์การเป็นบ่าวของอัลลอฮ์ที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้รับเป็นสถานะที่ไม่มีมนุษย์คนใดไปถึงดังนั้นมุสลิมจะต้องไม่รักคนใดไม่ว่าจะเป็นภรรยาหรือลูกๆและคนอื่นๆมากไปกว่าการรักท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แท้จริงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลายกเกียรติท่านด้วยสถานะอุบูดียะห์การเป็นบ่าวนั้นพร้อมๆกับการคัดเลือกให้ท่านเป็นศาสนทูตผู้รับวะฮยูและสารแห่งพระองค์และนี่ไม่ใช่ความอ่อนแอ และความต่ำต้อยสำหรับท่านทว่าส่วนหนึ่งที่เป็นองค์ประกอบความสมบูรณ์ของการเป็นศาสนทูตก็คือสถานะอุบูดียะห์ความเป็นบ่าวของท่าน กระนั้นท่านก็ไม่ได้เป็นเยี่ยงบ่าวทั่วๆไป เนื่องจากท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นบ่าวที่กตัญญูรู้คุณดังที่ท่านได้กล่าวกับท่านหญิงอาอิชะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮาเมื่อท่านได้ยืนละหมาดจนเท้าบวม คล้ายกับท่านหญิงได้แนะนำว่าที่ท่านทำนั้นเพียงพอแล้วท่านจึงกล่าวว่าอาฟาลาอาคูนุอับดันชะคูรอ ความว่าฉันไม่ควรที่จะเป็นบ่าวผู้กตัญญูรู้คุณดอกหรือโอ้อาอิชะห์ ท่านมิได้กล่าวว่าเป็นศาสนทูตผู้กตัญญูแต่ท่านมองว่าส่วนหนึ่งจากความสมบูรณ์ของการเป็นศาสนทูตของท่านก็คือ สภาวะความเป็นบ่าวหรือสถานะความเป็นบ่าวทั้งนี้เพื่อยืนยันโองการที่ว่า อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรรจีมบะลิลลาฮะฟะบุดวะกุมมินัชชากิรินซูเราะห์อัซซุมัรอายะที่หกสิบหกความว่า แต่เจ้าจงเคารพภักดีต่ออัลลอฮ์และจงอยู่ในหมู่ผู้กตัญญู แต่ท่านก็ยังเป็นผู้นำของมวลมนุษย์อีกทั้งเป็นแบบอย่างท่านมาเพื่อนำพาพวกเขาสู่สถานะอุบูดียะห์การเคารพภักดีต่ออัลลอฮ์เพียงองค์เดียวอย่างแท้จริงดังนั้นท่านจึงเป็นคนแรกและเป็นหัวแถวของพวกเขาในการรับใช้คำสั่งของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาท่านใช้ชีวิตแบบปุถุชน กิน หลับ นอน แต่งงาน ทำมาค้าขาย มีเพื่อน มีศัตรู ทั้งหมดนี้อยู่ในข่ายสภาพความเป็นบ่าว หรืออูบูดียะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งสิ้น ดังเช่นในซูเราะตุลอันอามได้กล่าวว่า อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรรจีม กุลอินนะศอลาตีวะนุสุกีวะมะฮยายะวะมะมาตีลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน อายะห์ที่หนึ่งร้อยหกสิบสองความว่าจงกล่าวเถิดโอ้มุฮัมมัด แท้จริงการละหมาดของฉัน การเชือดสัตว์ของฉัน การมีชีวิตของฉัน และการตายของฉันนั้น เพื่ออัลลอฮ์พระผู้อภิบาลแห่งสากลโลกองค์เดียว พี่น้องครับ จำเป็นอย่างยิ่งที่ผู้ศึกษาชีวประวัติของท่านนบีต้องเข้าใจยุคสมัยของท่าน สภาพแวดล้อมและเครื่องมือ นั่นก็คือสื่อตัวช่วยความสามารถในสมัยนั้น เพื่อจะได้รับรู้ถึงอุปสรรคต่างๆที่ท่านและบรรดาสาวกต้องเผชิญ เพื่อรับรู้ถึงบรรยากาศและความร้อนแรง ปริมาณผลิตผลทางการเพาะปลูกและการเลี้ยงสัตว์ การทำมาค้าขายในพื้นที่ของท่าน ความสามารถจำกัดด้านปัจจัย บุคลากร ทรัพยากรทางธรรมชาติ ในแวดล้อมของท่านเมื่อเทียบกับที่อื่นๆ เช่นเดียวกัน เราควรต้องรู้ถึงลักษณะทางภูมิศาสตร์ ประเพณี จารีต และสภาพสังคมอาหรับก่อนอิสลาม ซึ่งช่วยให้จินตนาการได้อย่างถูกต้องเกี่ยวกับสภาพที่ท่านได้ใช้ชีวิต เพื่อเขาจะได้มอบสิทธิแห่งการยกย่องที่สมควรแก่ท่านนบีและบรรดาซอฮาบะห์ของพวกท่านของท่านนะครับ และจำเป็นต้องรู้ถึงการใช้ชีวิตและการทำงานเผยแพร่ของท่านในช่วงต่างๆ เช่นเดียวกันนี้ควรเชื่อมโยงเหตุการณ์ต่างๆกับสิ่งที่ถูกกล่าวถึงในอัลกุรอาน และต้องกลับไปหาตำราอธิบายอัลกุรอาน สาเหตุแห่งการประทานของโองการ หากมีความจำเป็นเช่นนั้น และควรต้องเชื่อมโยงประวัติของท่านกับเหตุการณ์ปัจจุบันในสังคม สังคมอิสลามและสังคมอื่นๆ และต้องหาจุดเชื่อมโยงว่าเหตุการณ์ในยุคของท่านนั้นมีอิทธิพลต่อยุคของเราอย่างไร และต้องรู้วิถีของมนุษย์ตามกฎสุนนะตุลลอฮ์ที่อัลลอฮ์วางไว้ด้วย นอกจากนี้ผู้ศึกษาถึงชีวประวัติของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมต้องตระหนักว่าเขากำลังอยู่ต่อหน้าบุคคลที่อัลลอฮ์ทรงคัดเลือก พระองค์ห้ามกล่าวเท็จแก่เขา และต้องรำลึกคำพูดของท่านที่ว่า มันกะซะบะอะลัยยามุตะอัมมิดันฟัลยะตะบวะมักอะดะฮูมินันนารความว่าผู้ใดกล่าวเท็จแก่ฉัน เขาจงเตรียมที่พำนักของเขาในนรก ดังนั้นไม่มีความจำเป็นอันใดผู้รู้จำนวนมากได้จัดให้วิชานี้เป็นวิชาแขนงหนึ่งโดยตัวมันเองเป็นการเฉพาะ และเป็นหมวดหนึ่งจากวิชาว่าด้วยสุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะครับ และนี่คือเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวข้องกับความสำคัญและ เป้าหมายในการศึกษาชีวประวัติของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมวันนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ โปรดติดตามตอนต่อไปอะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮ์ลีวะละกุม วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์